วันนี้ก็อยู่กับผมครับผู้การต้มแซ่บแต่ก็อยู่ในเรื่องของเป็นการเป็นงานเหมือนเดิม จัดตลาดครับวันนี้ก็นี่เลยบรรยากาศโคตรดีอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายที่นี่มีพฤหัสและเสาร์ยินดีต้อนรับ เจ้านี้เข้านี่เดี๋ยวนี้ต่อรถคันแดงแม่นิดมา ของแม่ลงหัวมุมเหมือนเดิม จากนี่เลยสีแดงนี้ถึงสีแดงนี้รถจอดตรงนี้หันหน้าทางนู้น เดยเกอร์จากนี่ไปถึงร้านพี่อ้วน รถจอดไม่ได้เอาของลงรถจอดนู่นได้มีทั้งหมดหกเมตรอีกที่หนึ่งเนาะ มาเลยสับรถภูแลมะขามแช่อิ่มรถจอดนี่คันหนึ่งหันหน้าไปทางนู้นสวยสวยบรรยากาศโคตรดี เห็นอย่างนี้เนี่ยลมเย็นนะเว้ยปะขายดีแน่แหละ เบเกอรี่ครับเดี๋ยวลงจากสีแดงนี้ถึงสีแดงนี้หันหน้าไปทางโน้นรถจอดข้างหลังครับ ขายอะไร
รองเท้า
รองเท้ากองคู่ละ สามสิบเก้าบาทแจ่มเลยถ้าบอกได้สินค้าถูกๆหน่อยจากสีแดงนู้นถึงสีแดงนี้รถจอดแนวนอนตรงนี้หันหน้าไปทางนู้น
แนวนอนหรือหันหัวไปนู่น
แนวนอนเดี๋ยวข้างฝั่งนู้นจะแทงมาโอเคหันหน้า
เมื่อวาน
เอากี่เมตร
ตามสี่เมตรครึ่ง
เอาสี่เมตรครึ่งเหรอนี่เลยเดี๋ยวรถจอดแนวนอนถอยท้ายเข้ามานะตั้งช่องนี้เลยหันหน้าไปทางนี้โอเค หวานแน่นอนเจ๊เป็นแบบปูผ้าเนาะขายอะไรบ้าง
เก่ง
กางเกงปูผ้าเลยถูกๆเลยเอารถจอดตรงนี้ได้
ให้พี่เสียให้พี่เสียบเป็นยังไงนะ
หัน เอารถจอดตรงนี้ได้ครับเนี่ยได้หมดเนี่ยพี่โอเคแล้วหันหน้าไปทางนู้นนะพี่นะอ่า
หันหน้าทางนี้
เนี่ยมันว่างอะจอดได้หมดคราวนี้นับจากนี่ไปถึงนู่นหกเมตรเอารถจอดฝั่งข้างๆนี้ หันหน้าไปทางนี้นะครับ โอเคลงเลย อันนี้เดี๋ยวพาแม่เขาไปต่อที่ตำป่นหน่อย ตำป่นเนี่ยใกล้ๆเนี่ยเขาเอาเข้าขึ้นเล้าไว้เฮ้ย <laughs> มาสามเมตรเฮ้ย
ตรงนี้ครับพี่
หนูขายอะไรนะ
มะขามชะอิ่มสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่มะขามแช่อิ่มมีไหม
มี
มีเอารถเข้ามาจอดตรงนี้ตั้งจากสีนี้ถึงสีนู้นโอเคหันหน้าทางนี้นะ
โอเค
เฮ้ยร้านนี้ใครมาตั้งร้านเนี่ยฮะ เฮ้ยเอาที่ใครเนี่ยทำไมมาตั้งร้านเงี้ยเฮ้ย
เด็กเส้นน่ะ ไม่ต้องมาเอาที่ก็มีที่อ่ะ เข้าใจปะ
ไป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 อย่าไปยุ่งกับมันร้านเนี้ยอย่าไปยุ่งกับมัน ที่ตามหมายจากสีนี้ถึงสีนู้นถ้ารถจะจอดรถจอดแนวนอนทาบนู้นเลยนะ อ่าตั้งร้านได้เลยแต่ห้ามเลยเส้นหันหน้าไปทางนู้น
จ้ะ
อ่ะกุ้งลงที่ตำป่นเลยต่อเตียงเนี่ยเลย โอเคหันหน้าทางนู้นเลยนะโตโยต้าทั้งหมดหกเมตรถึงนี่โตโยต้าโฉมใหม่ไปรุ่นอันนี้รุ่นรุ่นใหม่มาเลยใช่ไหมของโตโย
ใช่ครับ ชื่อทราโวครับโตโยต้าทราโว
โอเค อันนี้มาที่ตลาดได้เลยนะพร้อมห่อถุงใส่เลย <laughs> ไปขอบคุณมากครับวันนี้ผมต้องไปขายต้มก่อนต้มร้านตั้งอยู่นู่นไปวันนี้บรรยากาศดีมากเลยไปทำงานกันต่อดีกว่าเราโฉมใหม่สวยเหมือนกันนะเนี่ยดู
ขอบคุณครับผม
เครื่องสองพันแปดแล้ววะ
สองพันแปดเลย
โอ้โหเฮ้ยราคาแค่สองพันแปดเองเอาถุงมาใส่ถุงกลับบ้าน